เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ พี่น้องผู้รับชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทางยาตีมทีวีทุกท่าน วันนี้ผมมูฮัมหมัดตอฟิกวิระเสถียรนะครับได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าในเขต3จังหวัดภาคใต้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านซีโปนะครับหมู่3ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับเราได้มาลงเยี่ยมเด็กกำพร้าครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นครอบครัวที่ลำบากมากนะครับก็คือครอบครัวมะนอซึ่งน้องเขาเนี่ยสูญเสียนะครับเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ชั้นป.6 เท่านั้นเองนะครับสูญเสียทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะฮะขณะนี้ก็อยู่ในความดูแลของ คุณตาและคุณยายนะครับซึ่งก็มีรายได้น้อยนะครับรายได้จากการกรีดยางวันหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะฮะก็มีความยากลำบากมากในการที่จะดูแลเด็กๆแล้วก็ที่สำคัญเลย นอกจากทุนการศึกษาที่เขามีความต้องการแล้วสภาพที่อยู่อาศัยนะครับก็ลำบากมากทรุดโทรมมากนะครับ เราก็จะเข้าไปชมกันว่าบ้านของเด็กกำพร้าครอบครัวมะนอเนี่ย มีความยากลำบากมีความทรุดโทรมยังไงนะครับเดี๋ยวพี่น้องติดตามไปพร้อมกับผมได้เลยครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ พี่น้องผู้รับชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทางสถานียาตีมทีวีทุกท่านครับ วันนี้ผมมูฮัมหมัดตอฟิกวิระเสถียรนะครับก็ได้ ลงพื้นที่มาเยี่ยมครอบครัวกำพร้านะครับในเขต3จังหวัดชายแดนใต้นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านซีโปนะครับ หมู่ที่3นะครับ ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ทีมงานที่ลงมาเยี่ยมเยียน ในพื้นที่นะครับก็มีท่านรองประธานมูลนิธินะครับคุณมนตรีสมณวณิชนะครับช่างกล้องของเรานะครับคุณมูฮัมหมัดอิดริสนะครับแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะครับบ้านซีโปที่ตำบลเฉลิมนะครับ จังหวัดตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับก็คือแบซันนะครับผู้ใหญ่ฮาซันนะครับจะให้เกียรติ ลงมาเยี่ยมเยียนพื้นที่แล้วก็เนื่องจากว่าทางหญิงม่ายในครอบครัวนี้นะครับเธออาจจะไม่สะดวกในการพูดภาษากลางนะฮะก็จะให้เธอพูดเป็นภาษามาลายู
ไม่ใช่ยายนะเป็นยายไม่
คุณย่าครับคุณย่าครับคุณย่าขอมาอัพด้วยครับคุณย่าของเด็กๆเธอจะให้เราให้สัมภาษณ์เราเป็นภาษามาลายูแล้วเดี๋ยวท่านอิหมัมจะเป็นคนแปลให้
ครับไม่ยา ครับ ครับ ครับ
สำหรับครอบครัวกำพร้าครอบครัวนี้ก็คือ ครอบครัวมะนอนะครับ ครอบครัวมะนอซึ่ง ถูก ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเนื่องจากว่าเป็นครอบครัวที่สูญเสียทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่เสียทั้งคู่เลยครอบครัวนี้มีลูกด้วยกัน2คนนะฮะลูกคนโตเนี่ย ก็มีครอบครัวไปแล้วนะเป็นพ้นวัยกำพร้าไปแล้วนะครับส่วน น้องที่อยู่ในวัยกำพร้านะครับก็มีอยู่1คนนะครับ ชื่ออะไรครับบอกหน่อยเด็กหญิงอะไรนะคะ
ซาฟาดาเนียมะนอ
ให้สลามกับผู้ชมด้วยลูก
Macam Assalamualaikum
ซาฟาดา
ให้สลามลูกให้สลาม
Assalamualaikum เนี่ย
Assalamualaikum.
Ya.
ให้สลามก่อนให้สลามทักทายผู้ชมทางบ้านเลยลูก
Assalamualaikum Ya buku video.
อัสสลามุอะลัยกุม
Tu.
ชื่อซาฟาดาเนียมะนอ
ครับเรียนที่ไหนครับเรียนชั้นอะไรแล้วคะลูก
ป.6
โรงเรียน
บ้านซีโป
บ้านซีโปนี่เองนะฮะโรงเรียนก็อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านนี้หมู่3นะครับ ครอบครัวนี้เนี่ย สูญเสียทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับก็ทีนี้ผมอยากจะสอบถามคุณย่านะฮะคุณย่าของเด็กๆก็คือคุณสมะเปาะซูนะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองที่ดูแล น้อง สปาดาเนียนะครับสปาดาเนีย มะนอนะครับเป็นคนที่ดูแลอยู่อยากจะทราบให้เล่านิดนึงฮะว่า คุณพ่อคุณแม่ของเด็กเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไงแล้วก็ หลังจากที่ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กเสียชีวิตแล้วเนี่ยครอบครัวเนี่ยคุณย่าคุณปู่คุณย่าจะต้องดูแลเด็กกำพร้าถึง2ชีวิตแล้วก็ อยู่ในวัยที่ยังเล็กอยู่อีก1คนเนี่ยนะฮะต้อง ประสบกับการทดสอบประสบกับความยากลำบากยังไงให้เธอเล่าให้ฟังนิดนึง
Ya. Itu ya kerja mana malah itu?
Ya.
Ayah ya.
Ya male.
พ่อก็ทำงานอยู่มาเล แล้วก็ได้เสียชีวิตลงนี้นะ6 9 ปีแล้วครับ
ครับ ครับจากสาเหตุอะไรครับที่คุณพ่อเสีย
ครับ ก็ให้เป็นโรคประจำตัวครับ
ครับแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้น4 ปีคุณแม่ก็ได้จากไปครับ คือ
แล้วครับ
เป็นภาระของยายนะยายก็ไม่มีฐานะต้องดูแลหลานอีก2 คน ทีนี้คนพี่ก็ได้มีครอบครัวมีแต่งงานมีครอบครัวครับ
อันนี้ก็คือคุณ ซามอนี่เป็นคุณแม่ของแม่และคุณแม่ของพ่อเด็กครับ
ครับ เป็นยา ครับครับไม่ใช่
แม่
เป็นของแม่เด็ก
อ๋อเป็นคุณยายนะไม่ใช่คุณย่าอันนี้เป็นคุณซามอเป็นแม่ของคุณแม่น้องนะครับก็เป็นคุณยายนะฮะแล้วตอนที่คุณพ่อเด็กเขายังมีชีวิตอยู่เขาทำอาชีพ
คุณยาย ครับคือคุณยายครับ เป็นทำงานอยู่มาเลเซีย
อ๋อรายได้เป็นยังไงฮะ
ครับค่อนข้างดีหน่อยนะ พอใช้ได้นะเสน่ห์นะครับตรงนี้เลย
อืม
ก็แสดงว่าตอนที่คุณพ่อยังอยู่เนี่ยครอบครัวก็ไม่ลำบากมาก
ครับ ไม่ลำบากครับ
แล้วคุณแม่ตอนแม่เด็กตอนนั้นเป็นแม่บ้านหรือยังไงฮะ
ไปหลังจากนั้นไปมาเลก็ได้ไปทำงานมาเลเหมือนกัน ไม่เด็ก
อ๋อทำงานมาเลเหมือนก็แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาทำงานมาเลทั้งคู่เลย
ครับครับ
แล้วหลังจากที่คุณพ่อยอเสียเนี่ย สภาพครอบครัวเป็นไงฮะให้คุณยายเล่าหน่อย
ลำบากแล้ว oh ya susah ni ada orang tua.
ยายเล่านิด
Oh ya lah anak mati beno gua nak jaga beno. Oh ya.
Ya beno.
Oh ya.
อืมอืมอืม แล้วก็ คงพอเสาหลักเสียไปนะก็จะมีความลำบากขึ้นแล้วหลังจากนั้นเมื่ออัลเลาะห์ทดสอบอีกครั้งหนึ่งเลยก็คือคุณแม่น้องเสียด้วยเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ทางครอบครัวทางคุณยายกับคุณตานี่ทำยังไงฮะในการดูแลเด็กสองคนที่ไม่มีทั้งคุณพ่อคุณแม่
Ke mana baru mati orang itu minggu nak cara ya apa hang mati tu. Ni.
Ya.
Apa hang mati.
Pak ta, itu kelas anu bang. Anu barigo.
อนุบาล3
ตอนที่
คุณแม่ได้เสียจาก
อืม
น้องอยู่อนุบาล3
อืม แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยพอทั้งคุณพ่อคุณแม่เสียเนี่ยรายได้ก็ไม่มีเลยแล้ว
ไม่มี
คุณตาคุณยายเลี้ยงดู น้องเขายังไง
Ke mana ni? Duit motong dah.
Matang ah.
Duit yang ni. Apa yang?
Duit matang ah. Ah, dia eh.
Dah boleh hari-hari pokok motong.
Matang boleh 15.
วัน150 บาท Boleh ke 150 บาทhari.
Lah ni tak boleh dah, kau tarik ni boleh.
แล้วก็ตัดยางทั้งคุณยายคุณตาเลยป่ะ
ครับสองคู่
Ya, dua orang lah.
ครับ
150นี่คือสองคน
สองคนครับ
Ya.
โอ้ครับครับก็คือคุณยายน้องบอกว่าก็หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่น้องเสียเนี่ย
ครับ
ก็ลำบากนะฮะเพราะว่าคุณตาคุณยายต้องตัดยางแล้วได้วัน100กว่าบาท
ครับ ครับ
ต้องดูแลเด็กถึง2คนแล้วนะตอนนั้นนะครับ แล้วคราวนี้อยากจะให้คุณยายเนี่ยฝากถึงผู้ชมรายการทางบ้านนิดนึงว่าตอนนี้ครอบครัวเนี่ย ครอบครัวของครอบครัวน้องเนี่ยครอบครัวมะนอเนี่ย มีความยากลำบากยังไงบ้างแล้วก็ อยากจะให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ชมรายการเนี่ยให้ความช่วยเหลือครอบครัวยังไงบ้างครับ
Itu mami nak beri dia dalam tolong ke apa tak? Hau umuh ke hau ngaji ke mana ya dia.
อยากบอกให้คุณยายแกบอกได้เต็มที่เลยฮะไม่ต้องถึง
Ha, cai. Ha, cai ya. Tolong apa?
Kalau ngaji kita tua dah, kalau tolong ngaji pun tak apa.
Dak. Hau lah dia nak minta tolong dia ngaji.
Ha. Tak tolong yang ngaji.
คืออยากให้
การศึกษาให้ช่วยการศึกษา
อ๋อครับการ ศึกษา
Atau umuh-umuh buat mana? Ya.
Ha, rumah pun cuma boleh anak lah.
ให้ขึ้นมาได้ ให้ไม่มั่นคงในสร้างบ้านช่วยสร้าง
<laughs>
อ่า
บ้านให้
ครับครับคือคุณยายนะคุณยายนะคุณซามอปอซูเนี่ยคุณยายของน้องนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
น้องเด็กกำพร้าซาปาดาเนียมะนอนะครับก็
สวัสดีครับ
ที่อยากจะได้ให้ความช่วยเหลือจากพี่น้องนะครับที่รับชมรายการอยู่คือในเรื่องของการศึกษาของเด็กพอตอนนี้เด็กก็ยังเล็กนะอยู่ป.6
Ya.
นะแล้วก็จะเริ่มโตเป็นสาวแล้วผู้หญิง และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าพี่น้องได้เห็น ฉากด้านหลังนะฮะเป็นบ้านของเด็กกำพร้าที่อยู่
ครับ
ค่อนข้างจะทรุดโทรมมากเลย คุณยายเด็กเนี่ยอยากจะให้ พี่น้องช่วยเหลือในเรื่องของบ้านนะครับ ในเรื่องของบ้านว่า ในเรื่องของการซ่อมแซมหรือแม้ว่าถ้าดูแล้วถ้าทาง ดูแล้วเนี่ยการซ่อมแซมเนี่ยมันอาจจะไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้อง ขอในเรื่องของการสร้างบ้านให้กับเด็กกำพร้านะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหลักๆตอนนี้คือเรื่องทุนการศึกษาแล้วก็เรื่องของการ ทำบ้านนะครับทำซ่อมแซมบ้าน แล้วก็ น้องเขาการเรียนเป็นยังไงครับผู้ใหญ่
Ngaji mana tak? Boleh krek apa ngaji?
เพราะ
Ada lima.
Eh?
Ma lima, ma empat kerai.
Oh, เกรดนั้น
ได้เกรดเท่าไหร่มั้ง
เกรดไม่ใช่ระดับที่สี่ก็สอบเวลาสอบที่ห้าสี่ห้า
ได้ลำดับที่4 สอบได้ที่4อะลูก
ครับ ครับ 45
โอ้เรียนเก่งเหมือนกันนะทำดีละ
ครับ
อ๋อได้3กว่านะครับเนี่ยก็คือยิ่งเป็นเหตุผลที่พี่น้อง
ครับครับ ใช่
น่าสนับสนุนฮะเขาว่าเด็กเป็นคนที่เด็กขยันเรียนเรียนดีด้วยนะฮะแล้วก็ ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนการศึกษาที่คุณยายต้องการนะจะให้ช่วยส่งให้หลานและที่สำคัญเลยก็คือที่อยู่อาศัยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวก็พี่น้องจะได้ชมนะเดี๋ยวทางทีมงานเราจะถ่าย สภาพบ้าน ของน้องให้ได้ชมกันนะครับก็ถ้าน้องพี่น้องก็ที่สนใจนะครับที่จะร่วมช่วยเหลือนะครับ ครอบครัวนะครับเด็กกำพร้าครอบครัว มะนอนะครับที่บ้านซีโปเนี่ยฮะที่หมู่3ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับในเรื่องของทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้านะครับในวัยกำลังเรียนและเรียนดีด้วยนะครับควรจะสนับสนุนต่อไปในเรื่องของการ ทำบ้านซ่อมแซมหรืออาจจะถ้าสภาพบ้านมันเกินกว่าที่เราซ่อมแซมได้เนี่ยอยากให้พี่น้องช่วยกันบริจาคในการทำบ้านให้กับเด็กกำพร้าครอบครัวมะนอนะครับพี่น้องที่ประสงค์จะช่วยเหลือนะครับก็สามารถที่ร่วมบริจาคมาในตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอที่พี่น้องได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับโดยระบุว่าช่วยเหลือครอบครัวมะนอนะครับไม่ว่าจะเป็น ทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าหรือว่าการทำบ้านซ่อมแซมบ้านนะครับให้กับเด็กๆนะครับ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบี คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ผมอยู่กับน้องกำพร้านะครับเด็กหญิงสปาดาเนีย มะนอนะครับนักเรียนชั้นป
Makno.
.6 โรงเรียน อะไรคะ
Basi.
บ้านซีโปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ชมบ้านของเธอกันนะครับว่าที่อยู่อาศัยเธอเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้อง พาเข้าไปชมเลยครับด้านในเลย ไหน อันนี้เป็นบ้านของนะสปาดาเนียขา ที่นี่อยู่กันกี่คนลูก มีอยู่กี่คนคะ มีหนูอยู่แล้วคุณยายกับคุณตาอยู่ด้วยปะ
อืม
ไหนพามาดูหน่อยค่ะ โอ้นี่นะฮะ ข้างในก็มีห้องเดียวนะครับมีห้องเดียวเลยแล้วก็ เป็นห้องโล่งๆเลยใช้ที่กั้นแล้วหนูนอนยังไงอะลูก ไหนพาไปดูนิดนึงไม่มีคนอยู่ใช่ไหมไม่มีนะโอเค อันนี้ครับ แล้วตรงนี้หนูนอนกับใครลูกนอนกับคุณยาย
อืม
อ๋อนอนกับคุณยายนอนกับโต๊ะนะหนูเรียกโต๊ะป่ะคะ นี่จะเป็นที่นอนเขานะฮะก็ดูสภาพหลังคาแล้วเวลาฝนตกอะลูกฝนตกน้ำรั่วไหม รั่วตรงไหนบ้างไหนชี้ให้ลุงดูสิ รั่วหลายที่เลยใช่ไหมนี่เนี่ยตรงนี้รั่วเนาะ แล้วตรงที่นอนรั่วไหมคะ
ไม่
ไม่รั่วนะ โอเคแล้วตรงนี้ห้องอะไรคะลูกเข้าได้ไหมไม่มีคนอยู่นะโอเค
ไม่
ไหนพาไปดูซิ นี่ห้องอะไรไหนบอก ลุงหน่อย ห้องนี้มีคนอยู่ปะ
ไม่
อ๋อไม่มีนะโอเค แล้วห้องครัวอยู่ไหนอะลูกทำกับข้าวที่ไหน อ๋อข้างนอกแล้วตรงนี้ข้างหลังนี่อะไรคะ
ไหน
นี่เนี่ยตรงเนี้ยอะไร มีห้องน้ำไหม
มี
มีห้องน้ำเหรออะไรแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร อ๋อตรงนี้เป็นหลังบ้านเปิดโล่งๆ นี่ก็รั่วเนาะเนี่ยรั่ว อ๋อตรงนี้เป็นหลังคาสังกะสีนะครับท่านผู้ชม กลางวันก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่าตรงนี้เขาไว้น่าจะไว้เก็บของเสื้อผ้า นะฮะแต่ว่าห้องนอน ตรงนี้ แล้วคุณน้าล่ะคุณน้าอยู่บ้านหลังนี้ไหมลูก แม่น้องของแม่หนูอะคุณน้าอยู่ที่นี่ด้วยป่ะอ๋ออยู่ก็มีคุณน้า คุณยายแล้วคุณตาล่ะ คุณตาอยู่ไหม คุณตาอยู่หลังนู้นโอเค พาไปดูครัวหน่อยครับ พื้นเนี่ยไม่ได้ปูเลยนะฮะเป็นดิน นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาปูเป็นเหมือน ใช้เสื่อ แล้วก็เป็นเหมือนกับลักษณะคล้ายๆเสื่อน้ำมันนะครับ ปูไปบนพื้นดินเลยดินแดงดินลูกรังนี่แหละ พื้นก็จะค่อนข้างตะปุ่มตะป่ำนิดนึง แล้วกำแพงก็เป็นอิฐบล็อกก่อนะครับ ของง่ายๆแต่ว่าปัญหาคือหลังคารั่วหลายจุดฮะถ้าฝนตกมาเยอะๆก็จะ รั่วนะฮะจะอยู่ข้างในลำบากนิดนึง เดี๋ยวจะ พาไปชมครัว ครัวอยู่ตรงไหนลูก อ๋อนี่ครับนี่ครับ
นี่ไงเยอะเลยใช่ไหม
หนูทานข้าวที่ไหนคะ
นี่
ซาปาดาเนียทานข้าวที่นี่ไหม
อืม
อ๋อทำตรงนี้เป็นห้องครัวเลยไหนพาคุณลุงขึ้นไปดูหน่อย
พาไปเลยพาไปเลย
ทำกับข้าวกินเองเป็นยัง เป็นทำเป็นไหม ไม่ นี่ครับห้องครัวนะครับท่านพี่น้อง ก็นี่ฮะ สภาพที่เห็นก็ผนัง เหมือนมีด้านเดียวแล้วก็ที่เหลือ เนี่ยเป็นสแลนนะครับเป็นสแลนแล้วก็เอากระดาษ แข็ง มาปิดเป็นผนังคือผมดูแล้วถ้าฝนตกเนี่ย ถ้าตกแรงๆสาดแล้วก็มีรั่วด้วยมีรั่วไหมคะตรงนี้ลูกมีไหมมีเนาะ
ตรงนู้นเหรอ น้องเหรออยู่กับหลานเหรอ
คือครัวเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบยกพื้น ขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นพื้นไม้แล้วก็ปูเสื่อนะฮะแล้วก็ง่ายๆแต่ปัญหาก็คือเรื่องของผนังรอบๆแล้วก็หลังคาที่รั่ว ถ้าฝนตกเยอะๆจะสาดและมีรั่วนะครับเพราะว่าผนังมันปิดไม่รอบนะฮะ ครับพี่น้องสำหรับ ครอบครัวมะนอนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านซีโปหมู่ที่3ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับพี่น้องก็ได้เห็นนะครับ ถึงสภาพที่อยู่อาศัยของน้องแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของที่เป็นห้องนอนนะก็มี พื้นเนี่ยเอาเสื่อปูไปบน เป็นบนดินลูกรังเลยครับไม่ได้มีทำพื้นเลยแล้วตรงนี้เป็นห้องครัวก็สภาพค่อนข้างทรุดโทรมมาก น้องแกเล่าให้ฟังว่าเวลาฝนตกเนี่ยก็รั่วนะครับแล้วก็มีฝนสาดดีที่ว่าตรงที่นอนเนี่ยอาจจะยังไม่รั่วแต่ว่าก็ดูสภาพหลังคาก็ทรุดโทรมมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนเหมือนกันเพราะช่วงนี้3จังหวัดฝนตกแทบทุกวันเลย เวลาฝนตกเป็นไงบ้างลูก ลำบากไหม
นอนเย็น
ลำบากไหมนอนไม่ได้เลยเนาะ ครับเพราะนั้นพี่น้องนะเรียนก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมบริจาคในการนอกจากเป็นทุนการศึกษาให้เด็กแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับครอบครัวมะนอนี้นะก็เป็นเร่งด่วนเหมือนกันเพราะว่า สภาพค่อนข้างทรุดโทรมมากทีเดียวต้องดูกันนะฮะว่าเราอาจจะซ่อมแซมได้ไหมหรืออาจจะต้องปลูกเพราะว่า พื้นสภาพพื้นก็คือ เขาปูผ้าไปบนดินเลยไม่ได้มีการทำเป็นปูกระเบื้องหรือว่าเป็น ไม้อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะสภาพค่อนข้างทรุดโทรมมากและเด็ก ส่วนหนึ่งเด็กเป็นเด็กผู้หญิงด้วยเริ่มจะโตเป็นสาวเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีห้องที่เป็นสัดส่วนทุกวันนี้คือเขานอนรวมกันหมด นอนรวมกันหมดทั้งคุณยาย นะคุณน้านะครับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ห้องแต่มีห้องน้ำด้านนอกใช่ไหมลูกห้องน้ำมีนะโอเคครับก็ฝากพี่น้องนะครับ ร่วมบริจาคให้กับในการสร้างบ้านนะฮะให้กับครอบครัวมะนอนะครับก็พี่น้องสามารถบริจาคมาตามเลขที่บัญชีของมูลนิธินะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ระบุว่า ช่วยเหลือครอบครัวมะนอทั้งในเรื่องของทุนการศึกษาของเด็กแล้วก็ในเรื่องของการ ปรับปรุงหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยให้ครอบครัวมะนอด้วยนะครับก็ฝากพี่น้อง ไว้ตามนี้นะครับขอเราทรงตอบแทนความดีพี่น้องที่ จะร่วมบริจาคให้กับครอบครัวนี้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีริสกีที่กว้างขวางนะครับก็ ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ก็ อยากจะให้ ทางคุณยายซึ่งเป็นผู้ปกครองเด็กเนี่ย ได้กล่าวอะไรถึงผู้ที่บริจาคสิ่งของแล้วก็เงินที่เรามาเยี่ยมครอบครัวกำพร้าและผู้ที่จะช่วยเหลือครอบครัวมะนอต่อไปฮะให้คุณยายพูดนิดนึง
Kecil, terima kasih dia mau tolong eh. Kayak ya. Terima kasih.
Terima kasih tolong kabarnya.
Ya.
อืม
ครับ
ครับครับก็คุณยาย
ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งนะคุณยายก็บอกว่าขอขอบคุณผู้ที่บริจาคช่วยเหลือครอบครัวมานะฮะแล้วก็ เราในการลงพื้นที่เยี่ยมตอนนี้นะครับเราจะมีนอกจากมีสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งมาแล้วนะครับเราจะมีเงินเยี่ยมครอบครัวกำพร้านะครับโดยเราจะได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านซิโปนะครับแบซันนะครับที่จะมอบ เงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวมะนอครับเดี๋ยวลูกรับจากผู้ใหญ่เลย
Baik, baik, baik. Baik, ada.
นั่งก็ได้ครับนั่งก็ได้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 โอเคแล้วหนูจับซองนิดนึง
1 2 3 โอเคครับ
ครับคือคงอยากพูดไม่เก่งๆนะตรง
ครับครับอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
ผู้ใหญ่ช่วยพูด
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ แนะนำเป็นผู้ใหญ่บ้านขอขอบคุณมูลนิธิเด็กกำพร้า ขอ ท่านผู้ใหญ่ขอขอบคุณมากครับขอให้ช่วย น้องด้วยครับให้โอกาสน้องด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับคือน้องก็อยากจะได้ทุนการศึกษาและก็ที่พักอาศัยครับอยากจะให้พี่น้องชาวมูลนิธิช่วย เหลือนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ซันนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านซีโปนะครับที่ให้เกียรติมาช่วยแปลแล้วก็ช่วยมอบ เงินเยี่ยมครอบครัวกำพร้าในวันนี้นะครับก็พี่น้องก็เห็นแล้วนะครับว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ลำบากเนื่องจากว่าน้องสูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะครับในขณะเดียวกันเลยแล้วก็ คุณตาคุณยายที่ดูแลอยู่เนี่ยก็รายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ
มีอายุมากเลย ครับครับ
ในการที่ดูแลน้องเขาแต่น้องเป็นเด็กที่เรียนดีนะครับก็อยากจะให้พี่น้องร่วมกันสนับสนุนให้ทุนการศึกษาและที่สำคัญคือที่อยู่อาศัยตอนนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างทรุดโทรมมากนะครับอาจจะต้องซ่อมแซมหรือถ้ามันซ่อมแซมไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้อง ช่วยกันทำใหม่อันพี่น้องที่จะระบุ ที่จะต้องการช่วยเหลือทุนการศึกษาแล้วก็ ทำบ้านให้กับครอบครัวมะนอนะครับก็ติดต่อบริจาคมาตาม ผ่านมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับยาซากัลลอฮุคอยรอนท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับสำหรับการเยี่ยมครอบครัวกำพร้าที่บ้านซีโปนะครับครอบครัวมะนอเนี่ยวันนี้เราก็ต้องจากลาพี่น้องกันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับก็พี่น้องสามารถติดตามชมได้ตลอดสำหรับครอบครัวต่อไปนะครับจะเป็นครอบครัวไหนก็รับชมได้ทางรายการต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอจากลา พี่น้องผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย